สวัสดีค่ะมื้อนี้เราสิมากิน โอ้ย พี่น้องเอ้ยข้อยละเบื่อหน่ายหลาย พวกฝูงบินต่ำนี่ มื้อนี้ต้มขาหมูให้แม่เลากินนะ เลามักจั่งซี้เลามักหวานหวานกับหนังหนังคนเฒ่าเนาะ ต้มบ่แม่นพะโล้เดะ ต้มจับฉ่าย ต้มจับฉ่ายขาหมู อร่อยอร่อยเด้อ มากินนำกันเด้อ จักสิเฮ็ดอิหยังให้เลากิน คิดบ่ออก คือเลามักจั่งซี้ก็เฮ็ดให้เลากินไปเนาะ ผู้เฒ่า อยู่กันไปกินกันไป แซ่บแซ่บนำกันเด้อพี่น้องเอ้ย มื้อนี้บ่ทันได้ไปเยี่ยมลูกเยี่ยมหลานอยู่ คาแต่ยากอยู่ เดี๋ยวเคลียร์จราจรเสร็จสิไปเยี่ยมลูกเยี่ยมหลานก่อน มื้อใดบ่ได้ไปหามันนี่ โอ้ย ใจสิขาดพี่น้องเอ้ย ต้องไปเอามันมานะ ลูกชายน้อย บ่แม่นหยังดอก หมาแมว มักเลี้ยงมักเบิ่งมักเอานะ จักสิเฮ็ดจั่งใดเนาะ เรารักมันน่ะ ก็เลี้ยงไปจั่งซั้น พอได้มีหมู่ปากหมู่เว้า ไปนำหมานำแมวไป ดีกว่าเราอยู่คนเดียวเหงาเหงา คุณทินเลาหา เก็บขยะ แซ่บแซ่บนำกันเด้อพี่น้องเอ้ย ไป สิพาย่างไปหาลูกเนาะ ไปหาลูกน้อยก่อน เอาข้าวไปฝากเขา เอาข้าวไปให้มันกินน่ะนะพี่น้อง สงสารมันเนาะ ฝนตก ฝนตกแรง น้ำท่วมบ้าน เอาจนไงกุ้มพี่น้องเอ้ย จั่งซี้แหละ เราบ่มีเรือนอยู่ดีดีเนาะ เรามาอยู่บ้านเพิ่น เราก็ทนทนไป จักสิเฮ็ดจั่งใด พู้นเดะเขานอนอยู่เดิ่น น้ำท่วมเห็นบ่ เป็นบุบบุบบับบับ เทให้มันกิน สะเทือนบ่พี่น้อง ส่ายติ ย่างก็ส่ายแล้ว ตีเหล่าน้ำไหลลัวไหลลวง เป็นเดินกันหน้ากบเขียดห้องอบแอบอบแอบ ว่าไงลูก ลูกจ๋าแม่มาแล้วลูก อาโบโบ มาลูกมา โอ้โหน่ารักจังเลย เอาข้าวเอาข้าวลูก กินข้าวกินข้าวเร็ว เห็นบอกพี่น้อง สวัสดีค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามประวันเด้อสุดสวยสุดหล่อทั่วโลกบ๊ายบาย